ก็ยังดี
แล้วเรามาห่อให้เขาอีกอ่ะ
ไม่เอาไปให้เขากินอีกต่างหาก
อะไรนี่ วิดีโอ
อยู่แล้วบอกถ่ายสัมภาษณ์เลยบอก
วิดีโอแล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะ
พบกันมากี่ปีเมื่อกี้เนาะ
เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวครับขอย้อนไป
เออ รู้จักกันได้ไงรู้จักกันได้ไง
อ่ะเมื่อกี้หมวดเต่าเปิดประเด็นขึ้นมา
รู้จัก รู้จักกันได้ไง
สาเหตุที่มารู้จักคุณน้องโอเนี่ย
มาถ่ายเอกสาร
เอามาถ่ายเอกสารใช่ไหมครับ
ที่ร้านเขาทำร้านถ่ายเอกสาร
ไกลไหมครับจากที่ทำงานมาถึงนี่
ถามกันแบบคุยกันดีกว่า
เมื่อก่อนตอนนี้อยู่กรมสองใช่ไหมกรม
เออ
อ่า
สองเนี่ยอยู่ในค่ายอันเนี้ย
เออ
เออ
ตอนเมื่อก่อนที่มาจีบเนี่ยอยู่กรมสามอยู่นี่เอราวัณนี่อยู่แค่
อยู่สับ อ๋อกรมสาม
อ๋อ
นี้เอง
ตรงเนี้ยใกล้
อ๋อเดี๋ยว
พระพุทธบาทน้ำพุนี่
เออทางเข้าแค่นั้นแหละ
เออทางเข้าเนี่ย
แล้วที่ทำงานทหารน่าจะมีเครื่องถ่ายเอกสารมีไหม
มีดีเดเซอร์ปีเตอร์อย่างดี
ปรินเตอร์ปรินเตอร์ปรินเตอร์ก็ใส่ได้แล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ถ่ายที่ทำงานล่ะ
คนไทยมันไม่เหมือนกัน
ๆพูดเหมือนเดิมอ่ะแสดงว่าสุดยอด
แสดงว่า มีแผน
ไอ้คนถ่ายที่หน่วยเรามันก็เป็นน้องพลทหารเนาะ
อ่า
อืม
โอ้
แล้วตรงนี้ล่ะ
ใช่
เอาโอ้
แล้ว
เอา
ไอ้มาถ่ายเอกสารเนี่ยใช้ทุนตัวเองว่ามาถ่าย
เสียทุนหลวงที่
เอ้า
โว้ยไปมันยังไม่ลงทุนอีกมันยังไม่ลงทุนอีก
ไม่ลงทุนเลยไม่ลงทุนเลยนี่เปิดประเด็นแล้วไม่ลงทุน
ต่อเขาอีกต่างหาก
ยังไม่ลงทุนอีก
ไม่ทุน
ต่อเขาอีกต่างหาก
เหรอ
ต่อเขาอีก
แผ่นละเท่าไหร่ที่มาถ่ายตอนแรกแผ่นละเท่าไหร่
เขา ตอนแรกมาถ่าย105 บาทแต่หัวหน้าให้มา100 เดียว
ไม่
โอ้5 บาท
กี่แผ่นกี่แผ่น
ราคาแผ่นละ
เอง
ละ
เท่าไหร่ถ่ายเอกสารที่นี่
เขาถ่ายเป็น50
แผ่นละบาท
แผ่นละเท่าไหร่แล้วมาต่อน้องเขาเท่าไหร่
ตังค์แผ่น50 ตังค์ ก็จาก105 บาท100แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขา ก็แบบอะไรอะประมาณแบบโอ้โหเขาเห็นเขาพูดให้ฟังทีหลังนะพูดให้ฟัง
โอ้ย 105 บาทอะยังไงก็100 ก็ต้องเอา
อ่า
ทีหลัง
อ่า
โอ้โหไอ้ทหารนี่แม่ง5 บาทยังต่อกูเลย
เออ ไม่เคยมีใครต่อด้วย
ไม่เคยมีใครต่อ เพราะว่า
นานไหมนานไหมช่วงนั้นระหว่างที่มาถ่ายเอกสารใช้เวลานานไหมที่ได้คุยอ่ะนอกจากว่าขอถ่ายเอกสารหน่อยครับอย่างอื่นที่
เออ
อ๋อ
คุยอ่ะอย่างอื่นที่คุย
อ๋อหลังจากนั้นก็ชวนทานข้าวอะไรเงี้ยว่าไปตาม
เฮ้ย
step
น้องเขาชวนหรือว่าต่อชวน
ขอเบอร์ก่อนขอเบอร์ก่อน
เอาขอเบอร์ขอเบอร์
กูที่ชวนเขาจะชวนกูทำไมดูหน้ากู ใครเขาอยากจะชวนกู
เอาอย่าแซวอย่าแซว
เขาจะอยากรู้จักไหมเนี่ย
มุกมุกมุก มุก
อ่า
อ่าอ๋อขอเบอร์ก่อน
เออเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลาพี่มาคราวหน้าพี่จะโทรถามว่าหนูว่างไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ จุดประสงค์ที่บอกว่า
เครื่องว่างไหมนะ
คิวเยอะหรือเปล่า
จุดประสงค์ที่ขอเบอร์เนี่ย
คิวเยอะไหมเพราะลูกค้าเขาเยอะ
อ๋อ เออ
ลูกค้าเยอะ
เฮ้ยถ้า
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือน้องให้ไหมเบอร์
เค
ให้
ให้เลยใช่ไหม
ยเอาบัตรประจำตัวมาถ่ายไหม
ไม่ให้ ไม่เคยไม่เคย
โอ้ยมันต้องเอาบัตรประจำตัวมาถ่ายว่าให้เขารู้ว่าเออวันเกิด
ไม่กล้า
ชื่ออะไร
หรืออะไรยังไงยังไงชื่ออะไรหรืออะไร
อ๋อ อ้างงานหลวงตลอดไง
แล้วประมาณใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่ที่น้องเขาไปทาน
ประมาณอยู่
น้อง
ข้าวด้วย
เป็นเดือนนะเป็นเดือน
เขายอมไปด้วยเนี่ยน้องเขายอม
เป็นเดือน
นะเป็นเดือนเป็นเดือน
ไปด้วยใช่ไหม
เอ้าแล้วน้องเขามีเวลาไปทานข้าวด้วยถ่ายเอกสารต้อง
ทำไม
เอาเขาไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนนี่
อยู่ร้านตลอด อ๋อไปทานข้าวตอนกลางคืน
เออมื้อเย็นอะไรเงี้ยเลิกงานเนี่ย
มีแผนอะไรหรือเปล่าที่ชวนไปกลางคืนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
ไม่เชื่อหรอกผู้ชายด้วยกันพูดมาตรงๆไม่มีอะไรด้วยความจริงใจว่างั้นเถอะรักจริง
ไม่มีอะไรไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้น ใช่ใช่ การปฏิบัติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องวางแผนไง
เฮ้ยแซวอะไรไหนมึง
โอเค
เออ
อันนี้คือเป็นจุดแรกนะ
มันมาจากใจเลยใช่ไหม
ต้องใช้ใจ
จากก้นบึ้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป
โอเค